ปกติ ครับผมช่างบินนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ มีอาการวูบนะครับสกูปปี้นะครับสกูปปี้ตัวนี้มีอาการวูบ ขี่ไปแล้วก็วูบดับ ฟอฟอนะครับ เดี๋ยวเรามาหาสาเหตุกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยเป็น อย่าพลาดคลิปนี้ นี่ครับรถตอนที่ ยังไม่ได้เช็คอะไรนะครับ เวลาเปิดกุญแจมามันก็จะ ขึ้นแค่ไฟสีส้มดวงเดียวแล้วก็หายไปเนาะ นี่นะครับ แสดงว่า เรายังไม่ได้ เสียบขั้วตรวจสอบนะครับ ไฟมันก็เลยยังไม่ได้โชว์อะไรเนาะ ครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะเช็คดูครับว่ารถมันติดโค้ดหรือเปล่าเนาะติดรหัสหรือเปล่า ก็นำสายไฟนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะครับ ของสกูปปี้ไอเนาะ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ หันด้านที่มันมีติ่งขึ้นมาเนี่ยครับ ไว้ด้านบนนะ อ่า แล้ว ซ้ายมือเนี่ย ก็คือมีเขียว เขียวดำนะครับ กับน้ำตาล นะครับ เขียวดำกับน้ำตาล นะครับ สังเกต อยู่ด้านซ้ายเวลาเอาติ่งขึ้นไว้ข้างบนมันจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ หลังจากนั้น นะครับ เปิดกุญแจนะครับพอเปิดกุญแจไฟมันจะโชว์ละ ปุ๊บขึ้นมาปุ๊บมันก็จะโชว์แล้วครับ ว่ามีรหัสอะไรบ้างที่ติดค้างอยู่ติดติดติดอยู่นะครับนะครับนะครับ รหัส โอเค ติดสองตัว เวลานับก็จะนับอย่างนี้ครับ หนึ่ง สองอันนี้รหัส รหัสสองหนึ่งอ่ารหัสสองหนึ่งแล้วนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด อันนี้รหัสเจ็ดติดแค่สองตัวนะ โอเค ผมจะ รีเซ็ตนะครับเห็นนะครับ โดยการผมจะถอดเปิดกุญแจปุ๊บแล้วก็ เสียบ ถอดออกมาแล้วก็เสียบใหม่เข้าไปนะครับ ให้ไฟมันติดกระพริบกระพริบกระพริบพริบนะครับ โดยการเปิดกุญแจนะเดี๋ยวดูนะครับไวมากครับนี่เปิดกุญแจ ถอดปุ๊บ แล้วก็เสียบเข้าไปครับปุ๊บ อันนี้ติด เรียบร้อยแล้วครับอันนี้อันนี้เป็นลบเป็นการลบนะครับ อ่าเดี๋ยวทีนี้เรามาจ้ำตัว นี่นะครับ อุณหภูมินะครับ อุณน้ำมัน เห็นหรือเปล่าไม่รู้ อยู่ด้านซ้ายนะครับ นี่ครับถอดมาละ ถอดปลั๊กนี้ออกมานะครับ มองไม่เห็นนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะจ้ำปลั๊กนี้หากัน นี่ครับ ผมก็จะเอาปลั๊ก นะครับเสียบเข้าหากันเนาะ จ้ำเหมือนกัน โดยที่ ตัวปลั๊กสีแดงตัวนี้เรายังเสียบอยู่นะครับ เรายังเสียบเหมือนเดิม แต่นี้เพิ่มเติมก็คือ มาจ้ำสายนี้เข้าอีกสายหนึ่ง นะครับ นี่ครับโฟกัสให้ดูนะ ภาพจะไม่ค่อยชัดนะครับ ขอโทษด้วยครับ ถ่ายตอนกลางคืนเนาะ โฟกัสลูกไม้เสียนะครับ มีอาการ วูบวูบสะดุดสะดุดนะครับ อ่าทีนี้ เปิดกุญแจแล้วก็ดึงดึงสายตัวนี้ออกนะครับ คือเปิดกุญแจปุ๊บแล้วก็ดึงสายออกเลย ปุ๊บ อ่าแล้วมันก็จะกระพริบ ยาวๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแสดงว่าเรียบร้อยนะครับ แบบนี้โอเคแล้ว ทีนี้ก็ เรียบร้อยครับ ประกอบกับเหมือนเดิมนี่นะครับ หลังจากที่เราประกอบ ขั้วเซ็นเซอร์เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ ดึงสายขั้วทดสอบตัวนี้ออกนะ อ่าทีนี้จะมาดูนะครับว่ามันสตาร์ทแล้ววอดอีกหรือเปล่าเนาะสตาร์ทแล้ววูบหรือเปล่านะครับ สตาร์ทแล้วเวลาเราเร่งเมื่อกี้นี้มันจะวูบดับเนาะ อันนี้โอเคแล้ว โอเคแล้วครับ หายแล้วนะครับ จากเมื่อกี้นี้มันก็จะเหมือนกับวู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 บอยู่นะครับ ตอนนี้เขาพาเข้ามาเนาะ อันนี้เราเช็คเรียบร้อยแล้ว โอเค เรียบร้อยครับ วันนี้นะครับ ยังไงขอกำลังใจโดยการกดถูกใจคลิปวิดีโอให้ผมสักหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการหาคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเนาะนี่เหงื่อออกเลย นะขอกำลังใจในการกดถูกใจให้วิดีโอผมหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ